สบายดีพี่น้องสบายทุกดีทุกคนเอาปั่นนะแม่ลูกมันปั่นคือ ปั่นบ่ไปบ่หรือเห็ดจังใดนะปั่นถอยหลังปั่นมาหน้าพี่ไว้ อึบ อึบเออเออ ดูสะแพนจับมาอาบน้ำพู <laughs> โอ้โหหิวตะเล่นตะเล่น พี่มาพี่ไว้มาเบิ่งพี่ มาเลยลูกมาเลย งอ ใช้บ่าวบ่าว ว่องว่าวบ่าวบ่าว ลูกนะแม่จะนมาขี่จะปากนะหาเอาเอา
มึงอย่าฮ้อง
เบิ่งดูจะแพนเห็ดยังอันนี้มาเบิ่งดูไว้ ไป มักลิ้นแต่เปื้อนเปื้อน ไปค่ะแปรงคัดขวดนมมิวกี้
กระมังไว้แม่
แปรงคัดขวดนมมิวกี้ชองอันจนเบิดมันคาบไปกัดลิ้นก้องอยู่ มันยังก็บริยังแปรงซักผ้าค่อย ไว้ในบ่อนอันทานไว้ตั้งแทงน้ำค่ะมันยื้อเอา
แผลเปียกเอ้ย
มีแต่ต้นนี่แหละพี่น้องมักคาบอีกกาแฟ
บ่สมมึง
มักลิ้นเปื้อนเลยได้อาบน้ำดีอาบน้ำตัวหอมกุ้มๆแล้วก็มักลิ้นน้ำสกปรกอีก
มันเป็นฟองเป็นด่าง
มันบ่เป็นคำบ่คู่ใส่โตมันโลด
มันเบิดแล้วมันก็สมน้ำ
เพิ่นหนาวสั่นหยิกๆมันลงน้ำมันน่าเทียบไปลงแต่น้ำ
มึงจื้อบ่ อืมอืม
<laughs>
มึงจื้อบ่
อาบน้ำมา
มึงมาเห็นมึงเก่ง
จักจักมือหรือว่าอาบน้ำ
สองสามมือ
เดี๋ยวลิ้นจะสกปรกเลยนะโตเปียกเปื้อนขี้ต้มมอมแมมไปเกลือขี้ดินขี้ฉีกขี้เชิก
อีนี่แหละดื้อ
เออให้กระเตกกว่าบักตัวนั้นนะบักตัวนั้นนะจักความหน่อยเลย หัดดื้อคือกันแต่ว่าเว้าหยังมันก็พอจักนะกัดเจ็บพร้อมนี่ กัดบ่มีลิมิตว่ายาวจักเช้าตัวนี้นะแล้วก็มักคาบคองไปแห่นกับตัวนี้อ่ะ บักอันนั้นจักความเขาว่ายาก็คือยาบักอันนั้น
เจ็บแต่แผนมันว่าอะไร
เซเว่น กังฟูมาพี่ มาไว้มาไว้เบิ่งอีแพ้อาบน้ำไหมอาบตัวนี้ก่อนจะหน่อยจากตัวนั้น <laughs> ถึงน้ำเปียกก็จอด บ่เป็นตาเบิ่งเลยเนาะเวลามันเปียกน้ำเนาะ เฮ้ย เขาให้บ่ลิ้นเปื้อนก็จะให้บ่
น้องมึงหันเทิงแท่งเด้อ
มันบ่ปิวอีกบ่วะลมพัด
กูว่าว่าติ่ง
โลด แป้งช่องอัน โฟมเป็นโฟมแป้งคัดอีกกี่เบิด
ลูกอยากไปไถ
เบิดช่องอันข้อยก็เลยเอาอันล่างถ้วยนะล่างบัดนี้ล่างแล้วก็เอาไม้ อันปอดลงไปคัดคัด ก็ไปคาบอันล่างถ้วยอีกแป้งทุกคัด
เสียมากกูแน่
แป้งอันนั้นเสื้อผ้าก็จนบ่ได้หยัง อัตราดำๆนี่ได้สะ อันนี้หู้ความเนี่ยจักหน่อยได้ตัวนี้นะ Seven Seven come เข้ามารถได้นี่ Seven come here บ่เคยเป็น นี่มัน เออเนาะมะเขือก็มีหันลืมนี่บักอันนี้มันกัด กัดแบบนี้มันก็บ่ได้เฮ็ดแห้งปานซาวนั่นเลยพี่น้อง คำว่ามันกำลังสิเฮ็ดหยังเฮาห้องมันมันก็ยาเลยตัวนี้นะ ตัวนี้สิฮู้ความกว่าตัวนั้น เฮ้ย อันน่าดื้อตอนเช้านี่ ตื่นมานี่ข่อยเจ็บน้ำมัน กาแฟนี่ เป็นแผลเป็นลายมือยังบ่หายอยู่นี่ อีกาแฟได้เฮ็ดเส้น กัดแบบบ่ฮู้ลิมิตตัวนั้นน่ะเฮ็ดจะได้ก็ห้องอกๆมันก็ เจ็บตัวนี้มัน เฮ็ดปกติตัวนี้บ่ได้แบบจนเป็นแผลเป็นบาด โตเปื้อนสกปรกบ่ บ่าวอันนี้อาบน้ำก็สิบ่อาบ บ่ได้ยินดอกจักกะเจ้าประกาศนะ อาบน้ำก็สิบ่ได้ดิ้นสำซาวตัวนั้นเด้ ตัวนี้นี่อาบน้ำก็ง่าย แต่มามื้อแรกเอามาตัวเดียวก่อน ห้องโวยวายให้เพิ่นพอเอากาแฟมานำอีก ผ่านไปสองคืนเอากาแฟมานำลังเพิ่นจังแบบเศร้าห้องเศร้าไห้ เศร้าห้องเศร้าไห้แล้วก็ ล่าเริง มาใหม่ๆสองคืนบ่เป็นอันเฮ็ดหยังเลย ห้องโวยวายให้น้ำตาไหลหึ อ่ะ หึจะช่างมันนี่ อัตราดำๆเหลื่อมๆนี่นะ ขาสั่นหยิก
บ่เห็นมึงสิเก้
ๆมาแล้ว
บ่เห็น
ปันว่าไปสั่ง
จับมันผูกไว้ในกระสามอยู่จักชั่วโมง
บ่สมกับอันมักลิ้นน้ำเนาะ
ให้มันจืด
เพิ่นหนาวขาสั่นหยิกๆ เพิ่นสิเอาไปเป่าตัวน่ะเอาไปเช็ด เช็ดให้อันน้ำบ่อันนี้แล้วก็เอาไปเป่าคนเอาไดร์เป่าคนให้แห้งก่อน จักสิอาบซะนะ กังฟู เด้บักน่ะมาเลย เบิ่งเด้อบักตัวนี้บ่ย้านเด้กับน้ำนี่ หัดหนาวอยู่หัดกัด บ่ได้พิลึกพิโลโอ้ยสั่นแห้งลิซากาแฟ หนาวแห้ง มันอมน้ำลีรอคนมันเนาะเสื้อละคนสิยาว <laughs> ตามไปก่อนละว่ะ <laughs> ไปลงเงินไปตรงเอาน้ำล้างถ้วยบ่ เตรียมเป่า คน เฮ้ยเป็นตาช่างบ่าวนี่ค่อยช่างย้อน เวลาเพิ่นแนบเบิ่งตาเพิ่นขาวมาบมาบอยู่เฮ้ยบ่เห็นฮอดตาหันมาทางมิกกี้ นางปั่นแม่รถลูกเฮ็ดหยังสมอยฮะเออลิ้นสีเบิ่งมันแห้งบ่หรือยังติดมืออยู่สีที่กระป๋องมันโอ้แห้งคักแล้วมันมิวกี้มาเฮ็ดเหี่ยว่าหั่นกระป๋องมันล่มแล้วมันคว่ำไผเอิ้นมิวกี้โหใช่ไอ้แพรวเด้เอิ้นได้ไหมเออเอ้ยแฮวบ่เออลิ้นรถลงเมื่อกี้อ้าหมู่เห็นเด็กน้อยแต่ก็เจ้าเด็กน้อยหลายปีแล้วหกปีเจ็ดปียังลูกมัมมัมแยะปะไปกินอยู่เตียงปะมัมแยะอยู่เตียงจะกินนมขึ้นรถลูกขึ้นรถเอ้ยจะเป็นว่ามิกี้นอนใส่คักอะไรอย่ายับไปทางป่าหญ้าเด้อโอ้ยลมพัดมาหนาวเลยนอนกินคักลีลูกแพ้เก็บขึ้นไหมฮะแพ้ฮะมันถือขี้ดินเนี่ยเอ้ามันชกกระโบกนั่นเด็กน้อยลิ้นยาวๆทั้งนั้นก็เห็นหมูลายบ่พอใส่นี่ถ้ามิวกี้กับพลอยใส่แล้วบ่ได้ออกบ่ได้ออกไปเล่นน้ำไผก็เจ้าก็สิเล่นไปซะแล้วเด็กน้อยพวกแซวๆมิวกี้กับพลอยใส่บ่ได้พาออกไปเล่นน้ำไผเลยพี่น้องอุ้ยหนาวเลยค่ำหนาวหนาวหนาวเมื่อคืนเอ้าพุ่งปิวไปแล้วแม่พลอยใส่ว้าวว่าแล้วมันถึกกันนะหญ้าถึกหญ้าถึกน้ำประดงบ่แตกปกเวกปกเวกได้นี่นะมันบางบางชาวนะหัวควันมันบางมาพุ่งอ่ะอ้าวปิวอีกแล้วค่ะไปแล้วแม่สิแตกอีกแล้วเนาะค่ะผู้สาวน่ะเพิ่นย่านสินะบี้ให้แล้วว่าเรื่องของพุ่งแตกนี่แม่แม่แม่ย่านบักพุ่งแตกหมอเออปั่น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 รถให้ป้าลุงเบิ่งนะเออปั่นปั่นแม่นนี่ของมิวกี้นะของพลอยชัยปั่นรถลูกเออปั่นปั่นปั่นนมกับคาบอยู่บนนี้ก็รุดปากแล้วฮะ มีหยังลูก อยากเบิ่งกอไก่ เอ้ยค่ำจังเบิ่งบ่ได้บ่ลูกค่ำจังเบิ่งเนาะ เบิ่งกอไก่ก็คืออันก็เอ้ยกอไก่เด้พี่น้อง แต่แต่ลมนางได้คำนางบ่อยากเบิ่งเปิดให้เบิ่งนางก็บ่เบิ่งได้นอกจากว่าอยากเบิ่ง เออปะดีก่อนเด้อปะดีก่อนเด้อ ปะดีแม่เปิดให้เบิ่งเด้อ กอไก่ขอไข่นะ เบิ่งเลยก็ปากงุ้มยิงติงปากตามเว้าตามมันหันเว้าบ่ถูกดอกหันเว้าตามมัน อืมปั่นรถทางป่าหญ้าโง่พี่เด้อทางป่าหญ้ามันปั่นบ่ไปเด้โง่มาพี่ลูก คอยใช้ คอยใช้พูดพอใช้ไปพูดเดี๋ยวพอใช้มา ที่เดี๋ยวเฮ็ดมักปุ้งปิวไปฮาเด้กูว่าแล้วนะ <laughs> ฮากะสูบให้กินนี่ฮากะเป่าให้กินนี่ซ้ำฮะ ฮากะย่างมาแต่ในเฮือนไปเอามักปุ้งมาให้เด็กน้อยเป่าตื่มให้ได้นี่ มันบางพี่น้องมันไปถึกน้ำอันหญ้าหยุบหรือว่าไปน้ำหญ้าคาแหลมๆแล้วมันก็แตกตุบ
นอนใช่นอนใช่
พอใช้เพิ่นย่านย่านนะมักปุ้งแตกนะเห็นมักปุ้งปลิวไปให้ย่านก่อนเลยยามมันแตก มาไม่พอเลยเด้ออีกกี่ถือสองหน่วยถือหลายหน่วยมันปลิวไปแล้วเอามันบ่ทันนะ
มันแตกตุ้มแล้ว
สาวอันนี้เนาะแนวอื่นบ่ย่านบ่ย่านมักปุ้งแตกเพิ่นนะ ดึงขึ้นในลูกส่งนะ เอิ้นได้ไหม <laughs> เอิ้นพ่อใหญ่ เอิ้นพ่อใหญ่พลพ่อใหญ่พม เอากระเป๋าคนในซะ <laughs> เห็นเจ้าแม่ที่อยู่มาไม่ใช่ปะแค่เพิ่นสิรุดไปใช่ปะ อัน สาวตัวนั้นฮะกระเป๋าคนแห้งทาแป้งให้โตหอมกุ้มมื้อแลงมื้ออื่นเช้าก็เปื้อนอีกแล้ว บ่ฮ้อนมื้ออื่นเช้าสำหรับมื้อแลงนี่ล่ะ คิ้วบ่าวตัวนี้บัดนี้ บ่าวตัวนี้น่ะหนาวก็หนาวได้ค่ะแต่ว่าก็ยังบ่ดื้อสำสาวตัวนั้น เฮ้ยตามาบๆอยู่ บ่เห็นฮอดตาดำมืดไปหมดเลย <laughs> โอ้ยหนาวได้นี่ลมพัดมาซะขนาดคน ขนาดอันคนใส่เสื้อแขนยาวอยู่ก็ยังหนาวหนาวเดี๋ยวนี้ฮะ ค่ำแล้วยังบ่ได้พาเมื่อกี้อาบน้ำซ้ำ ค่ะเสียบน้ำให้สาวแพนเลยพี่น้องนี่ น้ำมันผัดเนาะมันเปิดแห้งจากๆมันแห้งเกินไปเด้เวลาเราอาบน้ำให้มาอันใหม่ดอกอัน อัน ตัวเก่ามันบ่หอมเนาะตัวใส่ให้มาตัวนั้นมันเบิดละ หนาวๆก็นิ่งที่สุดแล้วกังฟู อันคัดคนมันบ่ได้เจ็บดอกพี่น้องมันนิ่มๆอ้าวบักปุ้งตกมันยังวะ มาเป็นยังห้องอีก บุรวัตรขัดสีอาหารการกินเพิ่นนี่ก็เอ้ยเบิดหลายเด้อพี่น้อง ทั้งขนมมาของกินมาที่แบบมีสารอาหารมีบำรุงนู่นนี่นั่น ทั้งอาหารเม็ดทั้งอาหารกินกับข้าว มันไข้บักอันนี้หนาวสั่นยิกๆอยู่ก็ยังให้อาบสบายตัวนี้ จักความกับตัวนั่นอีก เวลาลิ้นน้ำผู้เจ้าก็บ่ได้กัดเจ็บแฮงอีกคือตัวน่ะ เอายาจักเซาเนี่ยตัวนี้ เจ้าใช้มิวกี้โอ้ผู้ไปนั่งเผาผู้ใหญ่ของหมก ถ้าเปิดปิดน้ำก่อนทุกคนเลย ชาตัวนี้ทาแป้งหอมกุ้มแล้วมานอนแล้วพี่น้อง นอนโอเคทุกคนเอ้ยพอพรคลิปหน้าเด้อแต่ละมื้อละเว้นก็บ่ได้ไปทางใด หน้าก็ เกือบสองเดือนแล้วบ่ได้ไปแล้ว จะได้ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อทุกคนเลยอยู่แต่เลี้ยงลูกอยู่เฮือนอ้าวเช้านะเพิ่นอยากจำไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง กี้ก็กินนมอยู่